เมื่อมีคนบอกว่าถ้าไม่เลี้ยงแมวรวยไปแล้ว ดูปากนัชชานะคะ ถูกค่ะ แต่กูอยากเลี้ยงแมวไง รวยก็อยากรวยแต่กูอยากเลี้ยงแมวมากกว่าไง ไม่เลี้ยงไงไหวน่ารักสักขนาดนี้มึงดูหน้ามันดี แม่หมุนเงินเป็นลูกข่างก็เพื่อหนูนะลูก รักไง รักกินไม่ได้ แต่มันอิ่มเอม มันอิ่มในอกจนล้นออกจากปากนอนตะแคงก็ไม่ได้ มันจะไหลออกทางหูเข้าใจปะคนที่ไม่เลี้ยงแมวไม่มีทางเข้าใจหรอกการที่นั่งกินมาม่าดูแมวกินอาหารเม็ดบัสโฮลิสติกโลละ 359 ในขณะที่ตัวเองซดมาม่าห่อละ 7 บาท มันมีความสุขแค่ไหน การที่ได้ตักขี้แมวในทรายแมวเต้าหู้ถุงละ 500 มันมีความสุขเพียงใด ซื้อให้ขี้ไม่พอต้องตักให้มันอีก และการได้ดูแมวนอนหงายพุงใส่แอร์ 12,000 BTU ที่ผ่อน 0% นาน 10 เดือน และเปิดทั้งวันในขณะที่ตัวเองออกไปทำงานร้อน